วันนี้ค่ะผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถแอสตันมาร์ตินนะคะมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะได้เข้ามาร้องเรียนที่คปภ.นะคะว่ารถที่ได้รับความเสียหายจากการจมน้ำแต่ว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยกลับจะมีการจ่ายค่าซ่อมให้เพียงครึ่งเดียวจึงต้องมาร้องขอความเป็นธรรมที่คปภ.ค่ะ
นางสาวใจสะคราญ โค้วไพโรจน์เจ้าของรถยนต์แอสตันมาร์ตินพร้อมด้วยนางสาวณัฐริยาโค้วไพโรจน์บุตรสาวได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับฝ่ายคุ้มครองสิทธิประโยชน์สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.หลังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากบริษัทประกันภัยรถยนต์นางสาวณัฐริยาเปิดเผยว่ารถยนต์ยี่ห้อแอสตันมาร์ตินของทางครอบครัวได้ทำประกันภัยไว้กับบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งกำหนดทุนประกันจำนวน สิบล้านห้าแสนบาทเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมารถยนต์คันที่ทำประกันได้เกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมบนถนนบางนาตราดซึ่งขณะเกิดเหตุอยู่ในความคุ้มครองของกรมธรรม์ฉบับดังกล่าวต่อมาได้นำรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายเข้าจัดซ่อมที่ศูนย์ซ่อมรถยนต์มาตรฐานของแอสตันมาร์ตินแต่ทางบริษัทประกันภัยจะจ่ายค่าซ่อมรถให้เพียงครึ่งเดียวนางสาวใจสะคราญระบุว่าในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมทางศูนย์ซ่อมรถยนต์ได้นำใบเสนอราคาซ่อมรถยนต์ให้กับบริษัทประกันภัยพิจารณาค่าซ่อมแต่ปรากฏว่าบริษัทประกันภัยจะชดใช้ค่าเสียหายให้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเครื่องยนต์ซึ่งราคาค่าเครื่องยนต์จำนวน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางบริษัทประกันภัยปัดความรับผิดชอบเราให้ผู้เอาประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบเองจึงได้เข้าไปร้องขอความเป็นธรรมจากทางคปภ.บางนาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาและในระหว่างชั้นการพิจารณาไกล่เกลี่ยเจ้าหน้าที่ของทางคปภ.บางนาได้มีการไกล่เกลี่ยกันหลายครั้งแต่ยังไม่เป็นที่ยุติในส่วนของค่าซ่อมเครื่องยนต์ทางบริษัทประกันภัยได้พิจารณาค่าซ่อมเครื่องยนต์เพิ่มเป็นจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้จึงมาร้องที่คปภ.สำนักงานใหญ่
ถ้าเราไม่ทำเขาก็จะไปทำกับคนอื่นๆซึ่งค่อนข้างจะเอาเปรียบเอ่อ ประชาชนทั่วๆไปอะค่ะในเมื่อสัญญาก็บอกแล้วว่าซ่อมไม่เกินสิบล้านห้าแต่นี่มันสองล้านหกก็ผลักภาระมาให้ทางผู้ทำประกัน เป็นคนรับผิดชอบมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอะค่ะกลัวว่าเกรงว่าถ้าเคสนี้ผ่านได้เขาก็ต้องไปทำกับคนอื่นๆทั่วๆไป มันไม่ยุติธรรมอะค่ะ
ผู้เสียหายย้ำว่าตนเองเห็นว่าในเมื่อเสียเบี้ยประกันภัยชั้นหนึ่งในอัตราที่สูงสุดซึ่งตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขความคุ้มครองของบริษัทประกันภัยรถยนต์ที่ได้ทำไว้ทางบริษัทประกันภัยจะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนอย่างเต็มจำนวนตามสัญญา เห็นว่าการที่บริษัทประกันภัยดังกล่าว ปฏิเสธที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายอย่างเต็มจำนวนตามสัญญานั้น จึงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรม ซึ่งเป็นการกระทำที่อาจถือว่าเป็นการประวิงการซ่อมแซม ประวิงการชดใช้เยียวยาความเสียหาย และประวิงการจ่ายสินไหมทดแทนให้แก่ตนเอง ทางด้านนายชาลีศรีบุญมา หัวหน้ากลุ่มวางแผนพัฒนาคุ้มครองสิทธิประโยชน์คปภ.ระบุว่า เบื้องต้นได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวไว้ พร้อมกับจะเชิญตัวแทนจากบริษัทประกันภัย และผู้เสียหายเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อหาทางออกกัน โดยนัดหมายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้